เฮ้ยเขินมากเลยอ่ะมีชายหนุ่มรูปงามแวะเวียนมาอีกแล้วแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเปิดรายการก่อนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ ประเบิด
เฮ้ย
อ่ะโอเคแล้วเราอยู่กับเพจ
Character Diary ครับผม
วันนี้ไม่ใช่เป็น channel YouTube วันนี้เรามาเป็นเพจ Facebook ก็คือชื่อน้องไบรท์อ่ะเดี๋ยวมาถามไถ่กันก่อนว่าน้องไบรท์ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ทำงานด้านเกี่ยวกับรับวาดรูปนี่แหละวาดการ์ตูนฟรีแลนซ์นะครับผมวาดคอนเทนต์ลงเพจด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ก็จะหยิบ character จากเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแซวเล่นขำๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนที่น้องไบรท์โด่งดังมากตอนนั้นเหมือนจะเป็นช่วงที่ทีมหมูป่าที่เขาไปติดอยู่ในถ้ำแล้วก็มีแบบว่าวาดรูปให้กำลังใจแล้วคนก็แชร์เยอะใช่ไหมคะ
ป่าใช่ ใช่เป็นหมื่นเลยตกใจมาก
แล้วก็นอกจากนี้ได้ยินข่าวว่าน้องไบร์ทเนี่ยได้มีโอกาสวาดรูปให้กับผู้กำกับนักแสดงของฝั่งมาเวลที่เป็นแบบระดับท็อปๆด้วยเหรอ
ครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากกว่าเพราะว่าพอเราเริ่มมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยทาง Just Do It ก็เริ่มมาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสวาดภาพให้กับทาง Just Do It เพื่อไปมอบให้กับผู้กำกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใครบ้างฮะมีใครบ้างฮะ
หลักๆก็จะเป็นผู้กำกับจากเรื่อง Wreck-It Ralph ภาค 2 นักแสดงจากซีรีส์ Daredevil ใน Netflix
พระเอกเลยปะ
พระเอกด้วยแล้วก็พวกเสริมด้วยทุกคนใช่ใช่แล้วก็นักแสดงผู้กำกับจากกัปตันมาเวลแล้วก็
ตัวประกอบด้วย บีลาสัน
ใช่แล้วก็ผู้กำกับ Avengers Endgame ทอม รุโซ
แต่ว่าวันนี้นอกจากมีหนุ่มหล่อมาไม่พูดถึงไม่ได้ฉากใหม่จ้าบอมเบอร์ บอกเลยว่าเนี่ยมีอะไรมังกร และเดี๋ยววินจะทำไหมมังกรวินนะ ไม่ทำ <laughs> โอเคแต่ว่านอกจากที่เราจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับมาเวลแล้วอะไรเงี้ยสืบทราบมาว่าเราเนี่ยอ่านการ์ตูนชอบเกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่น
ใช่ใช่ ชอบอ่านมังงะแล้วก็เก็บสะสมเป็น collectible เลยที่บ้านใช่
collectible เลยแปลว่าอะไร
ครับ <laughs> ของสะสมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของรู้ทำไมจะไม่รู้ของสะสม collectible ไงอ่ะวันนี้ได้ยินข่าวมาว่าเตรียมของมาด้วยมีอะไรบ้างจ๊ะ
ครับ ดอยทันจิโร่ใช่แล้วก็โปสการ์ดจากมังงะ
ของดอยๆก็คืออันนี้ ก็คือเราเนี่ยชอบคิเมซุโนะไยบะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือจริงๆตัวเองเป็นติ่งโชเนนจัมป์ด้วยแหละ
อ่ะวันนี้เราก็เลยจะมาแข่งขันกันเกี่ยวกับเรื่องของมังงะแต่ว่าบอกเลยว่าคู่แข่งของเราอะ
เก่งมาก
ฝีมือเนี่ยไม่แน่ใจแต่ฝีปากเนี่ยบอกเลยว่าพระเณรผู้หญิงเนี่ยด่าหมดละ <laughs> ถ้าอยากเจอกันแล้วงั้นเราไปเจอกันเลยค่ะในช่วงท้าไฟ ไฟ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  อ่ะ
เดี๋ยว
ให้กูได้เข้าช่วงก่อนได้ไหม
ใจเย็น
เข้าสู่ช่วงท้าไฟ ไฟ ไฟ โอเคได้แค่ไหนแค่นั้นและเราอยู่กับชาโมคุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
แรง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 จัง
ดังดังดัง
มาดูเพจเขาปะ
เฮ้ย
เขาทำอะไร
เขาวาดรูป
ตอบเล่นเกมฮาเลย
เอ้าเจ้าฮาเหรอ
เอาตลกเอาตลก เขาทำอะไร
วาดรูป
อาจังอ้าว
หาว่ะ
กูเตรียมจากเลยเมื่อกี้กูเตรียมช็อตเลย นี่แน่นอนแล้วพอเราพูดถึงเกี่ยวกับมังงะผู้ชายคนนี้ยืนหนึ่งมากในออฟฟิศ
ยืนอ่านอยู่คนเดียวคนอื่นเขาทำงาน
มึงมุกเนี้ยเราเล่นหลายรอบ
เหรอ
เพราะพี่อาร์ตยืนหนึ่งเรื่อง Star Wars
ยืนหนึ่งเลยยืนหนึ่งเลยยืนหนึ่งเลย
พี่ตีนี่ยืนหนึ่งเรื่องโปเกมอนเลยเพราะมีอยู่คนเดียว
อย่าไปว่าเยอะดิ มานี้ยับนะ
พี่ตีเนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องเทคเคนเลยในออฟฟิศเรา
แล้วคนอื่นอ่ะคนอื่นนั่ง
แต่ว่ามันไม่ตลกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ได้เหรอวะ
มันพลาด
FC ครับ FC
ขอบคุณครับขอบคุณครับพูดแต่เขาวาดรูปเก่งจริงเก่งแบบทำไมเก่งจังวะคือ
เขาเรียนมา
อ๋อโอเค
ไม่เหมือนเราเนาะ
ตอนเด็กเราก็ชอบวาดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวาดรูปเหรอ
วาดกำแพงชาวบ้าน
ห้องน้ำอะไรว่าไปเนาะใส่บงใส่เบอร์ปัดโทเอ้ยวันนี้บอกไปแล้วว่าเราจะแข่งเกี่ยวกับมังงะพูดถึงมังงะได้ไหมคุณ
ได้มังงะคือการ์ตูนญี่ปุ่นนี่ ไงสุดยอดว่ะ ทำไมอ่ะสาระ
สาระ
มันคือการ์ตูนญี่ปุ่นแหละแต่ว่าเอกลักษณ์ของมังงะจริงๆแล้วมันคือเรื่องของลายเส้น ต้องบอกเลยว่าดูฉากฉากเดียวอะไรเงี้ยรู้เลยว่าแบบเรื่องอะไร
ใช่
พูดขึ้นมาก็ดีเลยเพราะว่าวันนี้เราจะแข่งขันกันเรื่องเกี่ยวกับฉากในการ์ตูนมังงะ
ฮะ ไม่รู้มาก่อนเลย
มึงวันนี้อีโม่เหมือนกูส้น อ่ะวันนี้เราจะแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับฉากในการ์ตูนมังงะ
ก็คือฉากหนึ่งฉากในการ์ตูนแล้วบอกว่าเป็นเรื่องอะไร
ใช่ก็คือฉากนี้มาจากการ์ตูนในมังงะเรื่องอะไร
ตอนนี้เท่าไหร่หน้าไหน
ถูกต้องค่ะใครตอบไม่ได้ตบไม่รู้จะพูดอะไรเอาเลยไปไหน ก็คือตอบแค่ว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไรเพียงเท่านั้นเอง
โอเค
ง่ายๆนะจ๊ะซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับมังงะอยู่แล้ว
แต่ไม่ใช่มังงะ
แต่ไม่ใช่มังงะเพราะว่ามังงะแพงเราไม่ซื้อให้หรอก
มังงะมันอย่างน้อยก็100 กว่าบาท
งบมันน้อยก็ของรางวัลเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไบร์ทชอบด้วยเดี๋ยวจะให้น้องๆเดินเข้ามาในฉากเลยเดินเข้ามาเลยจ้า เดี๋ยวเดินมาแล้วเดินมาแล้วตัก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 
รายการโอ้โหมัน
นี้ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เกิดขึ้นได้ไงเนี่ย
เดินมาแล้วเดินมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้จากเมกะเฮาส์คิเมสึโนะเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูร
โอเคปรบมือ อยากได้ไหม
อยากได้มากครับ
อยากได้ต้องชนะ
เป็นทันจิโร่กับเนซึโกะ
ซึ่งพี่ติลืมว่าชื่ออะไร
คู่กัน
ใช่แล้วถ้าเกิดได้ไปได้แพ็คคู่ไปเลย
สองพี่น้อง
เดิน
จากท้องนาราคาถูก
ไม่
เธอเป็นลูกไม่ได้หรอ
ถูกพ่อแม่ใครไปหรอใครชนะได้ไป ปวดหัวเหมือนกันเนอะอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนมาน้องไปพักก่อนจ้ะ น้องๆไปพักแล้วโอเค
โอ้ล้ำว่ะ
โอเคมาเรามาบอกกติกากันดีกว่าค่ะกติกามีอยู่ว่าวันนี้เราจะขึ้นรูปในฉากมังงะแล้วจะให้ทายว่าฉากนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรใครที่รู้ก็คือให้คว้ากระดิ่งเหมือนเดิมคนที่ถือกระดิ่งไว้มีสิทธิ์ตอบก่อนใครได้7คะแนนก่อนก็ชนะเหมือนเดิม
ครับ เฮ้ยมาครับข้อทดสอบ3 2
ทำแล้วกัน ครับอย่าเพิ่งต้องขิงข่ากันก่อนมันเป็นธรรมเนียมของรายการอ่ะบอกอะไรเขาหน่อย
อ๋อโอเค ครับ ปกติใช้มือข้างไหน
ได้ทั้งสองข้าง
ในการวาดรูปใช่ไหมมึง
อ๋อเหรอ วาดรูปสิ
ในการวาดรูปใช่ไหมใจกูแป้วเลยเมื่อกี้
Two hand quicken
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าวาดเก่งแล้วจะรู้เรื่องพวกนี้
เอ้ย
อ่านเยอะแต่หาก
อ่ะบอกอะไรเขาหน่อย
รักนะครับ
อ่ะอะไรวะ
อ่ะ
ได้เหรอ
ได้แหละมึง
ได้เหรอ
ไปตามนั้น
FC
โอเค
ครับผมครับ
โอเคเรามีข้อซ้อมให้ถ้าพร้อมแล้วข้อซ้อมค่ะ3
ยังไง
2 1
โอ้โห ตอบมา
วันพีชครับ
ถูกต้อง
Water Seven กันน้ำ
แต่ว่าดูเว็บแรกก็น่าจะรู้ว่ามาจากวันพีซเพราะว่าลายเส้นมันค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ ลายเส้นชัดมากครับ
อืม
อ่ะมาข้อแรก3 2 1
Attack on Titan ครับ
ถูกต้อง
ไม่กำลังนึกอยู่ว่ามันมีระเบิดอะไรบอลเกงกี
เออมีบอลเกกิได้
โอเคชาโมนำไปก่อน1คะแนน
อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าฉากไหนวะ
ที่ไททันยักษ์แปลงร่าง
อ๋อเอเลน
ซาซาเกโย
เอเลน
ซาซาเกโย
เอเลนนี่ใครใครศรัทธานะคะ
ครับเขาปลุกผมปวด
อ่ะช่างมันเถอะ โอเคข้อที่2ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
หืม
โอ้โห
ขอเดาก่อนเลยโจโจ้
ถูกต้อง
ภาคแรกโอ้โหเกือบนึกไม่ออก
โอ้เขียน
บอกตรงเดาจากเอฟเฟกต์ตัวหนังสือลอยๆอยู่
อ๋อ
อ๋อเหรอมันคือฉากอะไรอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นภาคแรกในบ้านที่ดีโอเขามาอยู่ก็คือบ้านของโจนาธานและครอบครัวเขาอะใช่ไหม
อ๋อ
สามข้อนำไปเป็น2คะแนนข้อต่อไปข้อที่3ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อะไรวะ
ชาแมนคิงครับ
ถูกต้อ
เฮ้ย
ง
อ๋อ
เห็นตัวข้างล่างนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอเราก็ดูบ้าน
แต่จำบ้านได้จำบ้านได้
บ้านนี้บ้านของใครอ่ะ
บ้านโยเหรอฮะ
อาซากุระโย
อ๋อก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้จะมี Anime reboot ใหม่
ใช่ใช่ใช่
รีบูทใช่ใช่
ปีหน้า
ไบรท์ตาเป็น1คะแนนข้อต่อไปข้อที่4ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อะไรวะ
ด็อกเตอร์สโตน
ถูกต้อ
อ๋อ
ง
เออว่ะ
มันคือฉากอะไรมันคือฉากไหนนะ
มันเป็นเหมือนกับทีมหลังจากที่เซนคูสู้กับคู่แข่งเขาแล้วเขาก็จะไปหาทีมเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อไปสู้กับคู่แข่งเขาอะไรเงี้ยฮะใช่เป็นหมู่บ้านเขา
อ่า
โอเคตอนนี้เสมอเป็น2-2ข้อต่อไปข้อที่5ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ฮะ
เฮ้ยโรงเรียนอะมันคือโรงเรียนอะใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวนะ นึกไม่ออก
ไอชิว21เหรอฮะ
ถูกต้อง
โอ้ฉากไหนวะเนี่ย
อันนี้คือโรงเรียนเหรอ
จำไม่ได้เหมือนกันแต่จำลายเส้นได้แต่จำไม่ได้เหมือนกันฉากไหน
จะเห็นว่าหลังคามันเส้นไม่ค่อยตรงเห็นป่ะแสดงว่าภาพมันโคตรจะ
ใช่
มันไกล
ซูมมาก
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดไกลๆอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าวาดไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
มันจะดูดีหน่อยอะไรเงี้ย
โอเคไบรท์นำเป็น3-2โอเคข้อต่อไปข้อที่6เดี๋ยวจะนับแบบสีต่างบัวทอง3 2หยุดเอาไม่ใช่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ 1 3 2 1
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ
Fairy Tail เหรอ
ไม่ใช่
Fire Force
ถูกต้อง
ตอนแรกจะไป Soul Eater แล้วเอาจริงอาจารย์ที่วาด Soul Eater กับ Fire Force อ่ะพวกสถาปัตยกรรม
อะไรนะอะไรนะ
พวกตึกอ่ะ
โอเค
เป๊ะเป๊ะใช่ใช่
มันละเอียดใช่ไหม
พวกท่อพวกอะไรแกวาดเด็ด
โอเคชาโมตีเสมอเป็น3-3ข้อต่อไปข้อที่7ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1โอ้ เฮ้ย
อะไรวะ
บริดจ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรกคิดบลีชเหมือนกัน
คิดว่าบีบเหมือนกันเฮ้ย
โตริโก
ไม่ใช่
นึกไม่ออกแล้วอะอะไรวะ
เป็นการ์ตูนที่มีพลังแยกออกหลายสายชัดเจนมีการสอบ
ฮันเตอร์
ถูกต้องจากอะไรวะ
กีไดแลนด์ปะ
ไม่ใช่ครับเป็นหอคอยสอบครับ
ไม่ใช่ด้วย อ๋อสอบฮันเตอร์
อ๋อ
โอ้ โอเคชาโมนำเป็น4-3
ไอเราก็จำแต่แบบลายเส้นอาจารย์
ที่แบบเส้นน้อยๆ
บ้านไม่เสร็จอ่ะ
ลางๆ
เออ
โอเคข้อต่อไปข้อที่8ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้อะไรวะ
Spy Family เหรอ
ถูกต้อ
เฮ้ย
งเฮ้ยเก่ง
โรงเรียนเขา
ชอบชอบชอบเรื่องนี้มาก
เออ
เห็นแล้วเคยพูดถึงในช่องแบบโม
อ่ะใช่ใช่ใช่
เกี่ยวข้องกันเลยนะคะเรื่องนี้
ก็คนพ่อครอบ
พ่อเป็น spy
อ่ะใช่
แม่เป็นนักฆ่า
นักฆ่าลูกเป็น
ลูกเป็น esper
มีพลังจิตอ่านจิตใจคนได้
Esper คืออะไรอ่ะ สนุกใช่ไหมเดี๋ยวได้ไป
ใช่ สนุกมาก
สนุกมากครับ
ตามอ่านอ่ะโอเคตอนนี้เสมอเป็น4-4โอ้ดุเดือดมากจริงๆโอเคข้อต่อไปข้อที่9 3 2 1
อ๋อ รู้แล้ว
แบ็คโคเวอร์
ถูกต้อง
ใช่ ไม่ต้องเห็นตึกก็รู้
เห็นมีพระเอกมันนอนอยู่นะก็
เออ
Black Clover ไปอีกเรื่องหนึ่งที่มายหาโอกาสดู Anime อยู่แต่ได้ข่าวว่าพระเอกแบบโอ้โหโวยวายน่าดู
ครับ
ใช่ใช่
โอ้โหไออัสตา
อ่ะโอเคตอนนี้ไบรท์นำเป็น5-4มาแฟนคลับชาโม่ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจเชียร์ชาโม่หน่อยนะจ๊ะเฮ้ย
เพื่อนผมเยอะ
ทำไมวะ
ไม่รู้
ข้อต่อไปข้อที่10ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1โหปะโถเอ้ยใครมันจะไปรู้
โอ้โห ได้แล้วเหรอ
เชนซอแมนเหรอ
ไม่ใช่
พูดแต่ว่าการแรงเงามัน
โม่คุณมีโอกาสหนึ่งเรื่องก่อนที่จะ
เดามั่วเลยนะแฝดห้า
ถูกต้อง
โอ้โห
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ทำไมมันขึ้นมาในหัวก็ไม่รู้
<laughs> สุดยอด
ไม่แต่
อ๋อ
สุดยอด
คือผมรู้สึกว่าไอ้ตรงช่วงต้นไม้ฝั่งซ้ายสุดเลยอะ
เออ
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าคุ้น
ว่าเขาควรจะเป็นแฝด5 คน
เออไม่ใช่การแรงเงาของเขาอะมันคุ้น
เฮ้ยคุณนี่มันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่จริงๆเมื่อกี้ผมก็พูดไปว่าแบบทางนู้นอะแรงเงาเออ
มันคุ้นตาใช่ไหม โอเคตอนนี้เสมอเป็น 5-5ข้อต่อไปข้อที่11ถ้าพร้อมแล้ว3
โหอะไรวะเนี่ย
2 1
เฮ้ย
ฉันเหมือนฉันรู้อ่ะ
เอ๊ะ
อะไรวะ
อะไรกันเนี่ย
คุยกับยอ
กวนสมาธิ
ขอโทษ
โอ้โหยากอันนี้ยากจัดเลยอะ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับตัวเองนี่แหละ
อ๋อคุยกับตัวเองว่าไงคะตัวเอง
ไม่ใช่ เรื่องอะไรดีวะ
เอาปะโถ
แอคเอท
ไม่ใช่
ฉันเกิดมาเป็นสลัม
ถูกต้อง ไม่รู้เลยกูอ่ะไม่รู้เลย โอเค6-5และข้อต่อไปคือข้อ Match Point ของ Bright Character Diary
น้ำลาย
โอ้น้ำลาย
ขอโทษ ข้อ Match Point ของ Bright ข้อที่12ถ้าพร้อมแล้ว3 2 ฟึ่ง
เฮ้ย
อ่า ลืมชื่ออะเฮ้ย ทำไมมันติดอยู่ที่ปากวะ
3 2
เฮ้ยไม่ลืมชื่อว่ะ
1เอาคน
ไอ้กูนึกหน้ามัน
ได้ปะ
ได้เหรอฮะ
ออกอะแต่
ได้
ปะคูแมน
ถูกต้อง
เออ
รู้ปะเนี่ย เอาไม่คุยงอนเลย คือบ้านของใครนะ
บ้านของนางเอก
โอเคไบรท์ชนะไป อ่ะโอเคมอบของรางวัลก่อนจ้า
เออลืมชื่อ
เอาไป
ได้พี่น้องไป
ถูกต้องเอาไปเปิดไลน์ใหม่เลย
เออ
อ่ะโอเคแต่ว่าเรายังเหลือข้อสำรองไว้ในคำขำๆอีก3ข้อนะจ๊ะอันนี้ไม่ซีเรียสนะคุณผู้ชมเล่นด้วยได้นะจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้ว3
อืม
2 1มึงสำรองมึงยากมาก จริงเหรอง่ายเหรอเอฟ
วันพันแมน
ถูกต้อง
ไอฮีโร่ rank S ที่มันไอนี่หุ่นยนต์ได้อะ
อ๋อ โอ้โห
เป็นท่านไหนใช่ไหมมันเป็นฐานของมัน
ใช่ไหม
ข้อต่อไปข้อสอบ ข้อต่อไปข้อสอบ
ข้อที่ซ้อมที่สอง
ข้อสอบข้อที่2
เฮ้ย ข้อสำรอง
ข้อสำรองข้อที่อะไรวะเนี่ย โอเคข้อสำรองข้อที่2ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้โห ผมอินเนเวอร์แลนด์
ถูกต้องอันนี้เหมือนเป็นฟาร์มปศุสัตว์ของเขา
อันนี้ง่ายมากอันนี้ง่ายมากอันนี้ง่ายมาก
ใช่ใช่ใช่ โอเคมาข้อสุดท้ายถ้าพร้อมแล้ว3
ครับ
2 1
ตึกช้างไอ้ตรงห้วยขวางอ่ะ
ไม่ใช่ปะโถมันจะไม่ใช่ได้ยังไงเราอันนี้ตึกจี
พระรามเก้า
ขอลองได้ปะ My Hero Academia
อ๋อ
เก่งวะ
เอ้ย
เก่งเก่ง
เฮ้ยจำว่าชมด้วยอ่ะ
<laughs>
โอเคขอย้ำอีกหนึ่งที่ไบรท์ชนะไป
ครับ
เป็นไงบ้างคุณถามคุณก่อน
อุ้ยยาก
เรื่องมาทั้งหมดที่เอารูปขึ้นมาเนี้ยคุณอ่านหมดเลยปะทุกเรื่องปะ
เอาจริงคืออ่านทุกเรื่องแต่มีบางเรื่องที่แบบว่าดูเมะไปซะเยอะแล้วไม่ได้อ่าน
อ๋
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อโอเคอ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ก็ชนะครับ
อ้าว
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ตื่นเต้นเลยก็ชนะว่ะสนุกไหมนี่สนุกไหมสนุกไหม
ดีใจดีใจสนุกสนุกมากสนุกมากครับ
ครับ
โอเคไว้มีโอกาสหน้ามาใหม่มีโอกาสหน้ามาใหม่นะคะโอเคเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยจ้า
ได้ได้ ได้ ฝากเพจ Character Diary นะครับใน Facebook แล้วก็ Instagram นะครับผมแล้วก็มีของ Twitter ที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ชื่อเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
ใน Twitter ที่เราโชว์เลยบ้างคะ
อ๋อ
ก็โชว์ภาพวาดนะฮะ
อ๋อโชว์บ้างว่าปะโถไม่ใช่อย่างนั้นสิคะคุณอ่ะโอเคแต่ก่อนจากกันไปอย่างที่เราบอกกันในตอนที่เรามาแข่งท้าไฝว้กับจับจางก็คือเรื่องของไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์ถูก
เออ ครับ อ่า แฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
ต้องนะคะแล้วก็บอกว่าใครที่มีคอมเมนต์มาถูกใจไม้ก็จะมอบไม้กายสิทธิ์ของสเนปให้
อ่า
และคนที่ได้รางวัลก็คือคนนี้เลย
โอ้โหยินดีด้วย
อันนี้ด้วย
ก็ถ้ารู้ตัวแล้วว่าได้ของรางวัลก็อย่าลืมติดต่อ inbox เข้าเพจ Online Station
ถูกต้องค่ะก็แคปหน้าจอหน่อยว่าเราเป็นเจ้าของ account นั้นจริงๆแล้วก็ติดต่อมาเดี๋ยวทีมงานเราจะขอข้อมูลเพื่อจะส่งของกลับไปโอเคค่ะความสนุกสนานแบบนี้ยังมีมาอีกเรื่อยๆนะคะหรือว่าใครคิดถึงตอนเก่าๆก็สามารถไปดูได้ที่
อ่า ครับ
playlist ย้อนหลังเลยทางไหนนะทางนี้ไม่เคยจำได้เลยสักครั้งหนึ่ง
อันนี้
เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็โทรมาได้นะโม่
อ้าวฉากใหม่ เพิ่งใช้เทปเดียวเอง
ถ้าเกิดว่าแกก็ subscribe นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อะไร
<laughs>